สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงคิวของ Kil'Groth นะครับ Awake Spirit Dragon Claw นี่คือ rune นะครับผมแล้วก็นกกระจิบอ่ะเซตตามนี้เลยนะครับ ในเกมที่ผมจะเล่นนะ แล้วก็ในเรื่องของไอเทม ผมจะขึ้นเป็น Broken Spear ก่อนเกมนี้เกมนี้มัน assassin ค่อนข้างเยอะ มันเอาปลาไหลไม่ตายในชุดเดียวนะครับ ผมเอาวิกไปด้วยเออ Broken Spear ก็เอามาตีป้อมเอามาไถป้อมก่อนได้นะครับ มันแกล้งพวก assassin อยู่แล้ว แล้วก็เซตประมาณนี้สำหรับอ่าเกมนี้ แล้วในเรื่องของการ buff นะครับ One skill Sea Spear Sting นะครับผมนี่ก็คือสกิลหนึ่งแหละ มันสามารถ slow นะครับผมจากตอนแรกปรับนะ fix นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออ อันนี้ชอบเลยนะครับสำหรับผมผมชอบนะ แล้วก็ cooling time นะครับผมจากตอนแรก สิบสอง นะก่อนนะครับผมเป็น เก้าจุดห้า พอหลังนะครับผม สิบ วิเป็น แปด วิก็คือเลเวลสุดท้ายจะอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ดีขึ้น cooling time return hitting a hero นะครับ ได้คืนมาอีกจาก สี่ เป็น สอง อันนี้ผมน่าสนใจสำหรับสกิลหนึ่งนะอาจจะตามฮีโร่ที่ขาตายได้ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับสกิลสองผมคิดว่ามันไม่มีอะไรนะครับสกิลสอง Angry Spear มันปรับเป็น เก้า วิทุกเลเวลนะครับผมสกิลสองไม่มีอะไรเลยมีไฮไลท์แค่สกิลหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับชนกับแพนด้าครับด้าครับ <laughs> ช่วงพวก assassin ในยุคนี้รองเท้าเกาะนะเล่นง่ายโคตรๆเลยนะเพื่อนๆจากตอนแรก อาจจะออกเป็นแบบรองเท้านู่นนี่นั่นนะครับรองเท้าเกาะเลย แล้วก็ปรับไปเป็นใกล้สุดนะครับสำหรับ Kil'Groth จะได้หัวไม่โยก
I'm the captain now.
ตีไปเอามันตีครับชิ้นแรกเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น Broken Spear เลยนะเพื่อนๆเกมนี้ตัวค่อนข้างบางนะครับไม่ค่อยมีคนออกเกราะสักเท่าไหร่แต่มันเป็นสาย damage ค่อนข้างเยอะนะครับ Broken Spear ก็ตอบโจทย์แบบว่าฟุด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  ulti weak เลยแล้วกัน โอเค แต่ว่า damage ไปลงที่หม้อทอดหมดเลยครับ
Defeated. An ally has been defeated.
อันนี้ไม่น่ากด weak เลย
Double kill.
มาตีสดณตอนนี้นะครับปลาไหลตีแรงมากตีป้อมอ่ะสมมติว่าอยู่ประมาณนี้นะครับผมกดห้าตึบตีแตกห้าก่อนนะผมค่อยกด skill สองเอออ่ะหลังจากที่เขา buff มาจริงๆผมตอนแรกจะ test เป็นสาย cooldown เว้ยเพื่อนๆแต่ว่าในตามเกมนะครับสถานการณ์ตามเกมมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับ Broken Spear ก็เลยไม่ได้เป็นเจาะเหลืองมาแต่ว่า Spear of Longinus นะครับค่อยเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันฮีโร่มันเหมาะสำหรับ Broken จริงอันนี้ ฟาดฟาดแต่มา ระยะตีใกล้ ใกล้เกิน เอาไปครึ่งหลอดครับชนะ assassin อยู่แล้ว แต่อยากได้ป้อมมากเลยว่ะ โหมันไปไหนเลยนะอยู่แต่ในเลนนะครับไม่ไม่ได้เดินเกมเลย เรียกได้ว่า อยากจะเอาป้อมก่อนสี่นาที น่าจะเป็นไปไม่ได้ครับ อืมอืมสี่นาทีก็ได้เดี๋ยวเจอกันเว็บมาครับ ตอนนี้เอาคลิปไปก่อน ค่อยๆเอาทีเล็กน้อยนะครับ เว็บหน้าโดนไอ้ พร้อมตุ๋ย อืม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 ลดเลือดไปก่อนห้าสิบแปดห้าสิบเก้าเรียบร้อยสี่นาทีกดบิ๊ก คู่คู่ คู่ฟิกเกอร์หนีเล็งจัดการน้องสอง <laughs> ระยะไม่ถึงป้าคีไม่มีด้วยเอาคลิปตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยกลับแล้วกัน ด้านบนก็โผล่กันสามคนสี่คนนะครับ ด้านล่างก็ปล่อยให้แพนด้า เล่นกับผมสบายๆนะครับ หนึ่งหนึ่งว่ะ โอ้โหเดี๋ยวป่าตัวใหม่มันค่อนข้างแรงครับต้นเกม อ่านตีหลบหัวใจ อยากจะได้มากๆแม่กำจัดคนหิว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิเรามีปลาฟ้านะครับ ถ้าเรามีปลาฟ้าเราเคลียร์เลน เคลียร์เลนเอาหลุมก็น่าจะไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
Tower has been destroyed.
ว่าจะเตะอ๋อ รู้สึกคือตัวนี้ก็ทำแหลมขึ้นมั้งเออก็เลยผมค่อนข้างติดบ่อยนะตอนนี้ณช่วงนี้นะ บางทีเป็นชินครับ มันปรับคือมาใหม่ดูดิหญ้าอะไรเงี้ยไม่ลึกเลย โคตรเซ็ง ก็การการดักนะครับผมรวมทั้ง L ซ้าย L ขวาที่เพื่อนเห็นด้วยนะ ไปครับอยู่ในเลน แพนด้าเติมกลางหาเงินครับแพนด้า
เลนมังกร
ไม่เล่นครับ
ระวังด้วย
ไม่เล่นครับ ไม่เล่นนะครับไม่เล่นนะครับ ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่นนะครับ บอกว่าไม่เล่นไงครับ เอ้า <laughs> แบบนี้ก็สวยดีครับ โอ้โห ด้านบนมีสี่คนนะครับตรงกลางเก็บแพนด้าไปตรงนี้เรียกได้ว่าสบายสบายกับป้อมเรียบร้อยครับสองป้อมเลนผมอย่างชิว หนึ่งหนึ่งอะไรก็ได้ครับ assassin เก็บไป เอาให้หมดครับไปเอาเลนกลางกันดีกว่า เดี๋ยวเลนกลางผมซวยเอง เรียกว่าหน้าที่ตีป้อมคือหน้าที่ของ Kil'Groth นะครับหลักๆคนได้เทมค่อยว่ากัน เฮ้ยอืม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 มีจอมีจอมีกระจิบ เข้าแล้วมายังไงสิมีวีคสอง อันตี อืมกดวีคด้วย เฮ้ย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 ใจเย็นน้อง โอ้โห เห็นคนหมดไม่ได้เลย ไม่จะซ้ำอย่างเดียว ปากระเบิดเข้าไป ซี โฟ สำหรับลุยเอ้ยไม่ใช่ลุยนะครับ อิกกี้ มันอีอีเหมือนกันนะ ก็เลยประมาณเรียกรวม ปะกลับเลยเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราได้ Broken Spear มา ทารอนนะครับผม จริงรองเท้าผมบอกเลยสู้แอสซินง่ายมาก เจอเคนเหมือนกันนะเพื่อนๆ รองเท้าเกาะสบายเลยในเลน เบิร์ดไม่ตายโดนสวน เช็ค เช็คไมโครโฟน one two ถอยก่อน อ่าเจ้าอย่างนั้นเลยอ้าว อืมดีได้ยังถึก
An ally has been defeated.
มาแน่ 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 skill สองดูดเลือดนะ วิกเตอร์โรมมิ่งมันมีเว้ยมันมี damage เว้ย ถ้าผมโดนโดนงัดก็น่าจะตายนะครับ ผมไม่มี ulti อยากได้วะแต่ผมว่า late game อย่าให้ถึงยอนนะ ผมบอกเลย แพ้กันมาหลายหลายนัดต่อนัดแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าต้นเกมจะกดดันเขาได้ก็เถอะ late game เอาไม่ถึงนะ ผมเอาไม่ถึงนะครับ ถึงเข้าไปก็อาจจะมีเพื่อนๆเขาช่วย ผมก็อาจจะตายภายในไม่กี่วิ เออ มันรุนแรงมาก ไปตอนนี้เอาการเงินอย่างเดียวครับ คิวกอก็เล่นน่าจะเล่นประมาณนี้ เอ ส่วนมากก็กดดันเลนเข้าไว้นะครับ แต่ cooldown ก็ทำได้ดีขึ้น เออ ที่เขา buff มาเนี่ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
patch เก่ามันก็จะมี way ที่มันเล่นได้ แต่ว่าหาเกมยากมากนะเพื่อนๆ หาเกมเล่น Kil'Groth ยากมาก ใน rank rank ระดับแบบว่า
โจมตี
ถ้าณตอนนี้นะ คอนขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าณตอนนี้นะครับ คอมเดอร์ยังพอแบบไปวัดไปวาได้
An enemy has been defeated.
อืมกด ulti โอ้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 บีบีแล้วเนี่ย วิแรงแต่ว่า ถ่ายเข้าไปนี้เราออกได้เขาออกไม่ได้ครับ นี่แต่ว่ามีการเอา skill ให้อ้าวมอบไม่ได้ไม่เล่นละ
Defeated.
หนึ่งลัดมันยังได้ จริง อย่าให้แกเกิดนะเว้ย ชิบหายก็หมดแน่ สวยเพื่อน นักทำลายป้อม อืม
Has destroyed a tower.
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นมาสามนะครับตรงนี้ เพื่อนเราได้ dark แต่ก็ ต้องรอเพื่อนปล่อยไม่รู้ว่าเพื่อนจะปล่อยไหนนะครับ ผมจะได้ทำเลนถูก ปล่อยกลางไป <laughs> อุ๊ย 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 อุ๊ยโหดูครับ นี่ของยังไม่ตันแน่ บอกเลยว่าตันทีไรนะครับ เจ็บทุกที ขออนุญาตเอาแดงนะครับ ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้ลาดบัฟตัวเล็กไป แล้วตามสุดเสียเกอร์เอ้ยเสีย flicker สองคนครับ สบายเลย ผมก็ดักอยู่นานมากวิลามันชอบอยู่แถวนี้ผมก็เลยมาดักแถวนี้ไม่มีอะไรมาก นี่ไงขออนุญาตก่อนตีนะครับวีค
An ally
อืม step เดิม step เดิม เดี๋ยวมาแล้วครับฮิวกะ
been defeated.
สลง slow เพิ่มเข้าไปอีก slow สลับกิวหนึ่งนะครับเออจากที่ได้ buff มาเนาะเพิ่มมาตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโคตรเฟี้ยวอ่ะ ซ้ายหรือขวา โอ้โห โอ้โหโอ้โหทัชครั้งสุดท้าย โอเค อ่า cooldown น้อยนั่นแหละเกมนี้ผม มัน item มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้กับ ตอนที่ buff มานะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าคลิปหน้า จะมาลองเล่นสายแบบ cooldown หน่อย นี่ได้แค่ประมาณสิบเองนะครับจาก Divinisher เอง
ระวัง
อะไร cooldown เยอะพวก skill หนึ่ง มันจะวนกลับมาไวได้ได้มากขึ้นนะฮะ เนี่ยมันชอบมาดักพวกนี้เว้ยวีล่าขังคาวอ่ะ วิเสีย flick ไปสองแล้วมันเช็คอีก
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมอืม เช็คก่อนครับเช็คกับไมโครโฟนออกด้วย ส่วนนะครับ ส่วนนะครับคนลุมตุลุมตุ้มลุมตุ้มส่วนนะครับส่วนนะครับ แอสซง assassin fighter เราเอาอยู่ เอาไม่เขตไม่เขต อืมคือมันใหญ่ขึ้นเหรอตรงนี้น่าจะเท่าเดิมนะ ฟิกติดคือ เดี๋ยวผมจะต้องพิมพ์แล้วมันมันต้องเอา flicker ยอนเว้ยถ้า late แล้วนะ ต้องมีการคุยกันนิดนึงครับ มีระเบิดแล้วโอ้โห ulti ลงเลย เฮ้ยมันบ้าเกิน วิเล่นบ้าเกิน บ้าเกินหรือเพื่อนกูแหลม เออสวน ulti ไม่ใช่ ulti วีค ถอยมาก่อนเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยหมดทุกอย่างไม่มีอะไรให้กดละ มีแค่กดตีธรรมดาเดี๋ยวไปตายด้วย กลางกลางครับ อ่าเมมยอนเมมยอนเมมยอน
ของเราถูกโจมตี
มันมีฟิก ระเบิดแบบนั้น flicker แล้ว flicker แล้ว บังคับสู้มาเลยครับผม item ชิ้นสุดท้ายจิ๊กซอว์ ดาบแดง อ่าผมเพิ่งเล่นไปไม่นานนี่มั้งก่อนจบ season นะครับก็คือเซตนี้เลยกับเซตตีป้อม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาแปดนาทีเอ้ยไม่ใช่โอ้สิบสามเลยเนี่ยไม่ดูเวลาเลย ฟาร์มเพลินเกิน แล้วก็สับ รอสับของครับ นะตอนนี้ก็เซตของไว้รอเลย ประมาณสักโอฟอะไรอย่างงี้สักสามสับ ปั๊บปั๊บเปลี่ยนเนี่ยเออ ปล่อยบนดีกว่า
Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่นะปล่อยล่างว่าเอ้าโอ้โห ชีสิบสี่นาทีด้วยก๊อตโทษครับไม่ดูเวลา มาดูแหละ แต่กูไม่ดูก๊อต เข้ามา ฟิกเกอร์อย่างสวยหมีหมีเพนด้าหมีเพนด้ากูเข้าสุดกูเอาแม็ก กูเอาแม็กกูเอาแม็ก
สุดยอด
เอาไปสามครับพี่ แต่ว่า ผมไม่คุ้มเลยว่ะอย่างนี้ก็ต้องรอไฟก๊อตกันได้อยู่ดีฝั่งเขาก็เกิดฝั่งเราก็เกิดนะครับอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เยอะให้ที
ชิบหาย
รวมตัว
ชิบหายแน่มันมีบิลโลมันมียอนโอ้โหแม่งเอาก๊อตกันสองคน หยาบคายมากพี่ เอาล่ะไอเทมชิ้นนี้ เราเราน่าจะต้องมีภารกิจรับศูนย์ศูนย์เจ็ดว่ะเพื่อนๆ ถ้ามันมีหมาม่วง
ไปช่วย
ไม่ตายไม่เป็นไรนะเพื่อน ไม่ตายไม่เป็นไรไม่ตายไม่เป็นไรกูจะตายแทน อือหือ มาอีกกูกดวีกสวนหมดของเลย เฮ้ยหมาม่วงต้องเคลียร์ครับถ้าอย่างนี้ต้องเคลียร์หมาม่วงนะครับ แต่เมื่อกี้ถ้ามันหลุดอ่ะเออเราเราพอได้อยู่ต้องหาตัวหลุดเล่นเว้ย ถอยครับพี่ ขอร้องละมันมีบัฟมันมียอนด้วยนะตอนนี้ ล้วงวีล่าไปล้วงยอนมาเพื่อน
โจมตี
โอ้ชิบหายแล้ว
Defeated.
ยอนน่าจะมีก่อเกิดเออวีล่าน่าจะไม่มีเพื่อนก็น่าจะเข้าวีล่า
Been defeated.
โอ้ตายหมด อ่า วีล่าสามสิบวิ วีล่าสามสิบวิ ดิบริเชอร์ไม่มีวิกไม่มี เคสใน ติ๊กต็อก มัน จังหวะไม่ไม่ได้เลยว่ะเพื่อนๆใช้ skill skill หนึ่งเข้าไป
Has been destroyed.
มันน่าจะไปตีป้อมป้อมกันหมด
Your tower
กูขายละกูลุย
destroyed.
กูลุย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 ลุย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูลุย ไม่เคย
Tower has been destroyed.
ไม่ได้ว่ะ ไอ้เชี่ยไม่มีวีค โอ้ขายของอ่ะกูโลกไปหมดแล้วเออ
You have been defeated.
เรียบร้อย เสียก๊อตตายทีละคนไม่เคลียร์หมาม่วงตามสูตรไม่มีของวีคตีป้อมแทงใหญ่เออ ไม่มีอะไรเป็นใจเลยว่ะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับ Kil'Groth ที่ buff มาใหม่ในช่วงต้นซีซั่นนะครับเดือดเดือดเลย เดือดเดือดเลยนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมจะเราเป็นกำลังใจให้ผมต่อคลิปต่อไปในการเพย์แบบ เอ็ม วี พี ม่วงหรือว่าม่วงทุกตานะครับผมหน้าเทาไปหมดแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม เซ็งว่ะ